ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอป่าซาง ที่นี่ป่าซาง เมืองแห่งความสุข บนพื้นฐานความพอเพียง มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอป่าซาง เพื่อให้ประชาชนของอำเภอป่าซางนั้น มีสุขภาพกาย ใจ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เพราะทุกก้าวของการพัฒนาไม่ได้หมายถึงเพียงการเปลี่ยนแปลง แต่คือการสร้างคุณค่าและโอกาสให้กับทุกคนในชุมชน
อำเภอป่าซางเป็นอำเภอที่เก่าแก่นะครับเป็นอำเภอที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับในอดีตเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านป้องกันการรุกรานของข้าศึกที่เข้ามาโจมตีล้านนาไทยของเรานะครับถือว่าเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายของผู้คนนะครับซึ่งมีประชาชนที่อยู่อาศัยนะครับทั้งไทยยองไทยมอญไทยล้านนานะครับจึงเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันเนี่ยกว่า ห้าหมื่นสองพัน คนนะครับบนเนื้อที่ เก้า ตำบล เก้าสิบ หมู่บ้าน สองร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าไร่ด้วยกันนะครับก็จากการวิเคราะห์สวอตอำเภอป่าซางของเรานะครับก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มีทั้งจุดแข็ง จุดอ่อนโอกาสแล้วก็อุปสรรคที่ส่งผลการพัฒนาที่หลากหลายนะครับแต่ในที่นี้จะขออนุญาตพูดถึงเฉพาะประเด็นในส่วนของจุดอ่อนหรือว่าที่เป็นปัญหาของอำเภอป่าซางนะครับซึ่งอำเภอป่าซางนะครับก็เป็นอำเภอที่ มีปัญหานะครับมากมายหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในภาพใหญ่ซึ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอป่าซางนะครับเราได้มีการประชุมคณะกรรมการพชอหรือว่าเป็นบอร์ดใหญ่ของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอนะครับก็มีการพูดคุยแล้วก็ตกผลึกในเรื่องของประเด็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนครับที่จะต้องบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันนะครับซึ่งจะมีประเด็นปัญหาอยู่แปดเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือโรคติดต่อไม่เรื้อรังอันที่สองก็คือเรื่องของสุขภาพจิตชุมชนเรื่องที่สามคือยาเสพติดเรื่องที่สี่เรื่องของอุบัติเหตุทางถนนเรื่องที่ห้าเรื่องของผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเรื่องที่หกเรื่องขยะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เจ็ดเรื่องอาหารปลอดภัยครับเรื่องที่แปดก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นอกจากบอร์ดใหญ่แล้วเราก็มี คณะทำงานที่สำคัญอีกสามส่วนคือคณะอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในแต่ละประเด็นปัญหาก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการมีความเชี่ยวชาญนะครับในการเป็นคณะทำงานแล้วก็มีเลขาในการเข้ามาขับเคลื่อนนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีพจต.ผู้ใหญ่บ้านในฐานะประธานคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นหัวหน้าคณะอีกทีในการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่หมู่บ้านจากการขับเคลื่อนตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาของอำเภอป่าซางในภาพรวมทั้งแปดประเด็นปัญหาเป็นไปตามกรอบเป้าหมายวัตถุประสงค์แล้วก็ตัวชี้วัดที่กำหนดมีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์จะเป็นในเรื่องของขยะตอนนี้ครบทั้งแปดอปท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วขยะตอนแล้วซึ่งก็เป็นการ ดำเนินการนอกเหนือจากขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกนะครับที่หมู่บ้านชุมชนมีการคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขยะรีไซเคิลที่แต่ละ ตำบลหมู่บ้านมีการดำเนินการโดยการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ธนาคารขยะของหมู่บ้านนะครับก็เพื่อที่จะนำรายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายขยะรีไซเคิลนะครับมา สร้างนะครับเป็นสวัสดิการนะครับหรือว่าดูแลระบบ สาธารณะในพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านหรือว่ามีผลการดำเนินงานที่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงมีการสร้างขยะสร้างบุญสร้างที่อยู่อาศัยนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ของอำเภอป่าซางหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนก็จะติดอยู่หนึ่งในสามของอำเภอแทบประจำทุกปีจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานของเรานะครับตลอดระยะเวลาสามปีมานี้นะครับเราพบว่าเราสามารถที่จะลดอัตราผู้เสียชีวิตนะครับลงได้เช่นปีหกหกเนี่ยมีประมาณยี่สิบกว่ารายนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยก็ลดลงมาอยู่ ห้าหก รายด้วยกันนะครับแล้วก็ปีนี้ก็อยู่หลักสิบ สิบกว่ารายนะครับก็ถือว่าดำเนินการได้เป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์แต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเลยเรื่องโรคติดต่อไม่เรื้อรังในปีนี้เราดำเนินการศูนย์ Health Station นะครับในพื้นที่ นำร่องไปแล้วนะครับตอนนี้ที่ตำบลม่วงน้อยมีการเปิดศูนย์นะครับแล้วก็จัดให้ พี่น้องอสมนะครับได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชนนะครับนอกเหนือเวลาทำการจากโรงพยาบาลหรือว่ารพสตครับพี่น้องอสมก็จะมีเวรไปอยู่ให้บริการประชาชนนะครับในช่วงเย็นๆนะครับก็สามารถให้คำปรึกษาตรวจวัดไข้ความดันหรืออะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการให้บริการเชิงรุกและเรามีแผนที่จะดำเนินการให้ครอบคลุมอีกแปดตำบลของอำเภอป่าซางกันต่อไปนะครับในส่วนของผู้สูงอายุอำเภอป่าซางเนี่ยก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปละ เราก็ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับในทุกพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เทศบาลตำบลมะกอกแล้วก็มีการต่อยอดนะครับเป็นศูนย์เนี่ยที่เกิดขึ้นที่วัดลอมพระเจ้าตองก็ถือว่าเป็นเรื่องของการขยายผลนะครับมีกิจกรรมให้ผู้สูงอายุไป ไปดำเนินกิจกรรมอยู่ตลอด นอกจากนี้นะครับในเรื่องของยาเสพติดเราก็บูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับ ก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ ทั้งในเรื่องของ ซี บี ที เอ็กซ์ นะครับหรือว่าชุมชนล้อมรักอำเภอป่าซาง เราทำทั้งตำบลนะครับ ซึ่งปีนี้ตำบลน้ำดิบนะครับจากหนึ่งหมู่บ้านเราทำทั้งสิบเจ็ดหมู่ตำบลน้ำดิบเลยนะครับ ผมก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องของ ชุมชนยั่งยืนนะครับ ในพื้นที่สองตำบลสี่หมู่บ้านในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็เป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของทางรัฐบาลนะครับ ในการที่ จะปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนะครับ ภายใต้ ปฏิบัติการ No Drug No Dealer นะครับ ซึ่งอำเภอป่าซางก็มีการรีเอ็กซเรย์ข้อมูลทั้งในส่วนของผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของผู้ค้ายาเสพติดที่ส่งบัญชีรายชื่อไปนะครับ เราปฏิบัติการสนองตอบต่อเป้าหมายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว การทำงานประเด็นพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรานะครับ เรา พูดคุยกันนะครับ วางกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการทำงานภายใต้กลยุทธ์ห้าชัดนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ข้อมูลต้องชัดก่อนนะครับ อันที่สองเป้าหมายต้องชัดนะครับ อันที่สามแผนงานต้องชัดนะครับ อันที่สี่เจ้าภาพนะครับ หลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในแต่ละแผนงานก็ต้องมีความชัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวชี้วัดในการทำงานในแต่ละเรื่องนะครับ ก็จะต้องมีความชัดในการทำงานนะครับ ภายใต้ค่านิยมนะครับ ที่เรายึดถือร่วมกันนะครับ ที่เรียกว่าพชอ พอที่นี้หมายถึงพอแรกก็คือพร้อมเพรียงนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการบูรณาการทำงานร่วมกันทุก ภาคส่วนนะครับ ชอก็คือการช่วยเหลือนะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับ อก็คืออย่างยั่งยืนนะครับ เราทำงานเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ความสำเร็จในระยะยาวนะครับ ก็เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับ
พชอ คือพลังอำเภอ พลังชุมชน พลังสร้างสุขสู่สังคมป่าซางที่ยั่งยืน